ครับเปล่าเปล่าแบบนี้นะครับอไปไปเกิดมาเฮาไปเกิดมาตายหางเสียตายหางสองโชคสมพรครับบวกโชคเป็นตะยานนะครับ เมื่อตึ๊บเลยนะเ,น,เนี่ยโยกลูกโยกอ่าโยกแล้วองศาพอได้ลุนอยู่นะครับผมกันแรกกันลุนเกือบก่อนนะครับก่อนที่ไปหาหมวครับวางห,าง,า,งหางเรียบร้อยอ่าวางหางเรียบร้อย วั้งหางงุองหางงนหนมันมันหากับข้างละครับบคตกันไปด้นองหางนครัาน้ทังสัโกงทั้งหนึ่งนอนทั้งหนึ่งนะครับตอนนี้นะครับอ่ะลอดลุนกันไปนะครับมันพีกนะครับอ่ล้โเกะ่าลอนกันต่อไปนะครับผม่ะโกงกลับแล้วนะครับตอนนี้อ่ะลอรลุนกันไปครับ ไดรุ่นไดรุ่นนี้นะครับไดรุ่นครับอ่าลอยคะแนนนพันไปนะครับตาเป่าชัดเจนนะครับรุ่นกันไปนะครับกันแรกรุ่นเกิก่อนนครับมันเห็นชัดเจนครับอ่าล่อหลุดล่อไปครับลอยสี่สิบคะาแนนนพันไปอ สองร้อยพานไปอีกร้อยเจ็ดสิบดุนกันนะครับครับเบาความเบาแบนี้นะครับปยไปเกิดมาเฮ้าเกิดมาเฮาหายหางเสียบ

พี่เดชเขาซีมากบางนีน่มันก็เสียไปได้มักกว่เจ้าน่าเสียดายเพราะเป็นไงส,สุดยอดนะครับผมอายกองอค,อคาสโนวาบางนี้ตึก270 270คะแนนแพ้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมราตรีสวัสดีครับ